สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ 21 สิงหาคมนะครับ วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin มาฝากกันเช่นเคยนะครับ และดีใจด้วยที่หลายๆคนนะฮะได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆที่หลายคนก็ติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สนใจใน Bitcoin มากขึ้น สนใจในเทคโนโลยีเหล่านี้ มากกว่าสมัยก่อน นะครับ เพราะจริงๆผมพูดเรื่องนี้มาค่อนข้างนานนะแต่ว่าการตอบรับน้อยมากนะ <laughs> สมัยก่อน ปัจจุบันดีขึ้นเยอะฮะก็ขอบคุณกันละกันที่เข้ามากันนะฮะ ขอบคุณแหล่งข่าวด้วยนะครับกับ siamblockchain.com นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ต้องบอกว่ามีข้อมูลค่อนข้างจะละเอียดครับ แล้วก็อัปเดตทุกวันด้วยในเรื่องของ cryptocurrency นะครับ ข่าวแรกครับ ธนาคารที่เก่าแก่อันดับ 2 ของอิตาลีครับ เปิดตัวแอปพลิเคชันธนาคารที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อบิตคอยน์ได้นะครับ บังกาเซล่าครับ ซึ่งเป็นธนาคารที่เก่าแก่ที่สุดอันดับ 2 ของอิตาลีครับ ต้องการเสนอการซื้อขายบิตคอยน์ให้กับลูกค้าราว 1.3 ล้านคน ธนาคารนี้ไม่ได้เป็นที่รู้จักในเรื่องของการไล่ตามเทรนด์นะครับ ดังนั้นการพัฒนานี้จึงน่าสนใจมาก นะครับ ธนาคารวังกาเซล่าครับ เปิดตัวผ่านแอปธนาคารบนมือถือ Hype นะครับ แล้วก็กำลังทดสอบ beta กับกลุ่มลูกค้า Hype Plus นะครับจำนวนเล็กน้อย ในไม่ช้านะฮะลูกค้าทุกคน ที่ใช้แอปเนี่ยก็จะสามารถซื้อ Bitcoin ได้ มาดูภาพรวมกันนะครับ การถือครองคริปโตทั่วโลกกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ขณะนี้ประมาณ 6.8% ของประชากรโลกนะครับ เป็นเจ้าของ สกุลเงินดิจิทัลบางรูปแบบ นั่นก็คือประมาณ 560 ล้านคน นะฮะ เฮ้ย มันน้อยนะ ผมเคยพูดเสมอว่ามันยังไม่ถึง 10% ของโลกนี้ แล้วมันก็เนี่ย มันไม่ถึง เอาจริงมันแค่เลยครึ่งของ 10% ที่ผมบอกอะ 6.8% เฮ้อ สหรัฐอเมริกาครับกำลังเห็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่นะ โดย 40% ของผู้ใหญ่นะฮะถือครองคริปโตเพิ่มขึ้นจาก 30% ในปีที่แล้ว นั่นคือประมาณ 93 ล้านคนอเมริกัน ที่ตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของวงการคริปโตนะครับ อินเดียไม่น้อยหน้าครับ มีเจ้าของคริปโตประมาณ 93.5 ล้านคน ในจีน แม้รัฐบาลจะมีท่าทีเข้มงวดนะเกี่ยวกับเรื่องของคริปโต แต่ก็ยังมีคนประมาณ 59.1 ล้านคนครับ ที่เป็นเจ้าของสินทรัพย์ดิจิทัล เวียดนามเข้าร่วมด้วยครับ โดยมี 20.9 ล้านคนถือครองสกุลเงินดิจิทัล อัตราการเติบโตของการถือครองคริปโตนั้นสูงมากถึง 99% ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะเปรียบเทียบกับอัตราการเติบโต 8% ของวิธีการชำระเงินแบบดั้งเดิมนะครับ และเห็นได้ชัดว่าสิ่งต่างๆกำลังมุ่งไปทางไหน นอกจากรายย่อยแล้วนะฮะบริษัทใหญ่ๆเองก็เข้าร่วมด้วยเช่นกันนะฮะมากกว่าครึ่งหนึ่งของบริษัท Fortune 100 ได้เข้าร่วมในโครงการ Cryptocurrency Blockchain หรือว่า Web3 ตั้งแต่ปี 2020 แล้ว แล้วก็ประมาณ 60% ของเหล่า บริษัทเหล่านี้นะฮะมีโครงการที่ใช้งานอยู่ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงก่อนเปิดตัวหรือเปิดตัวไปแล้วก็ตามครับ ที่น่าสนใจก็คือว่ากว่า 80% ครับกำลังวางแผนหรือว่ากำลังดำเนินการริเริ่มที่เกี่ยวข้องกับคริปโตบางประเภทครับ ผู้บริโภคก็ เริ่มรู้สึกดีกับคริปโตเช่นกันนะครับการสำรวจโดย security.org ครับพบว่า 63% ของเจ้าของคริปโตในปัจจุบันครับวางแผนที่จะซื้อเพิ่มในปีหน้า Bitcoin Ethereum Dogecoin แล้วก็ Cardano ครับ อยู่ในอันดับต้นๆของรายการช้อปปิ้งนี้นะครับ กลุ่มประชากรก็เปลี่ยนไปเช่นกันผู้หญิงจำนวนมากขึ้นกำลังเข้าสู่คริปโตเพิ่มขึ้นจาก 18% เป็น 29% ในปีนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้ชายต่อไปครับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุระหว่าง 18-35 ปี 18-35 ปีขออภัยอ่านแล้วลิ้นพันกัน 18-35 ปีแสดงความสนใจอย่างมากในการใช้คริปโตสำหรับการชำระเงินนะครับก็เป็นไปตาม generation ด้วย ความน่าสนใจของคริปโตครับกำลังแพร่กระจายไปสู่การกุศลครับองค์กรต่างๆที่กำลังยอมรับการบริจาคด้วยคริปโตมากขึ้น และการบริจาคเหล่านั้นครับ มีความสม่ำเสมอตลอดทั้งปีด้วยนะครับประมาณ 28% ของปริมาณการบริจาคคริปโตเกิดขึ้นในไตรมาสสุดท้ายของปีก่อนหน้าครับแต่ว่าส่วนที่เหลือจะกระจายออกไป 70% ของการบริจาคเข้ามานะนอกฤดูกาล ให้ ในสิ้นปีในแบบดั้งเดิมนะครับ อันนี้อ่านแล้วงงนิดนึงแต่เอาเป็นว่า มีการบริจาคเป็นคริปโตกันมากขึ้นก็แล้วกันนะฮะเขาบอกว่ามากกว่า 85% ของผู้ค้าในอเมริกานะเห็นว่าการเปิดใช้งานการชำระเงินด้วยคริปโตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากอันดับต้นๆเลย ผู้ที่เข้าร่วมได้เห็นผลตอบแทนที่จริงจังครับโดยมี ROI เฉลี่ย 327% ครับ โดยบางรายงานก็ว่ามีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นถึง 40% ประเทศไทยเรา ผมยังไม่เห็นตัวเลขว่า มีคนเข้ามาอยู่ในตลาดคริปโตเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องลองไป search ในข้อมูลของทาง Bitkub ดูไหมเพราะว่ามันน่าจะค่อนข้างตรวจสอบได้แต่จริงๆแล้วคนไทยก็ อยู่ในหลายกระดานเทรดฉะนั้นเอาเป็นว่ารวมโดยรวมแล้วกันโดยรวมแล้วมีประมาณ 6-7% เท่านั้นเองของทั้งโลกนะครับ มันคือคนส่วนน้อยจริงๆนะตอนนี้แต่ว่า นี่แหละคือจุดเริ่มต้น นะครับและถ้าเกิดว่า วันหนึ่ง คนทั้งโลกรู้จักคริปโตมากขึ้นแล้วมีเพียงแค่คนส่วนน้อยเหล่านี้ที่เป็นกลุ่มแรกๆครับที่ ถือครองมันเอาไว้ตั้งแต่ต้น ฉะนั้น หน้าต่าง ทางเศรษฐกิจจะเปลี่ยน คนที่มีความ มั่งคั่งร่ำรวยจะเปลี่ยนไป จะมีคนหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย แล้วก็จะมีคนที่ตามโลกนี้ไม่ทันตามเทคโนโลยีไม่ทัน เยอะมาก เยอะมากครับตอนนี้ก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ คุณล่ะครับเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าเป็นหนึ่งในไหนฮะ 6.8% 7% นี้หรือว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้ต้องถามตัวเองดูนะฮะ มาดูกันที่ข่าวต่อมาครับราคา Bitcoin ครับพุ่งทะลุ600 ดอลลาร์ครับอย่างรุนแรงครับหลัง Meta Planet ช้อน Bitcoin เพิ่มอีก500 ล้านเยน เดี๋ยวนะผมขอเช็คนิดนึงเพราะว่าเราอัดคลิปนี้กันในวันที่20นะครับผมก็อยากรู้ว่าตอนนี้ ราคาณวันนี้เนี่ยมันขึ้นไปเท่าไหร่ นะครับเพราะเมื่อเช้าผมดูมันยังประมาณ 58,000 59,000อ๋อทะลุจริงว่ะ60,000 แล้วนะฮะ ตอนนี้ราคา 60,000 นะ เฮ้ยเด้งไวในเวลาประมาณ ไม่กี่ชั่วโมงนะ ขึ้นมา 2,000 เหรียญได้เลยนะ โอเค ก็ 20 สิงหาคมนะฮะราคา Bitcoin ครับฟื้นตัวกลับขึ้นมาอย่างน่าเหลือเชื่อครับสามารถกลับมายืนเหนือ 60,000 ดอลลาร์ได้เป็นผลสำเร็จครับหลังจากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็อยู่ต่ำจุดต่ำสุดอยู่ที่ 57,000 ดอลลาร์แต่จริงๆนี่เป็นมุมมองของคน เทรดระยะสั้นหรือเปล่า ผมเฉยๆยิ่งต่ำยิ่งดี สำหรับสาเหตุที่เช้าวันที่ 20 นะฮะราคา Bitcoin ปรับตัวพุ่งสูงขึ้นคาดว่ามีสาเหตุมาจากทางMeta Planet ครับ บริษัทที่ขึ้นชื่อว่าเป็น MicroStrategy ของญี่ปุ่นนะฮะได้เผยแพร่เอกสารอย่างเป็นทางการว่าบริษัทเนี่ยได้ทำการซื้อ Bitcoin เพิ่มเติมครับคิดเป็นมูลค่ากว่า 500 ล้านเยนครับส่งผลให้ในปัจจุบันครับทาง Meta Planet ถือครอง Bitcoin ทั้งสิ้นเป็นจำนวน 360.368 BTC ก็ยังไม่ได้เยอะนะแต่ก็ถือว่าเขาเริ่มแล้วนะญี่ปุ่น ทว่าการเคลื่อนไหวของ Meta Planet ครับอาจไม่ใช่ปัจจัยเดียวครับที่ทำให้ราคา Bitcoin เพิ่มสูงขึ้น สืบเนื่องจาก วันก่อนนะฮะจัสตินซันผู้ก่อตั้ง Tron ครับ ออกมาโพสต์นะฮะใน X นะฮะจุดประเด็นความสงสัยให้แก่ผู้ติดตามสำหรับข่าวลือที่ประเทศจีนอาจจะปลดแบนคริปโต คือปลดล็อกนะฮะไม่แบนละ สิ่งนี้อาจทำให้นักเทรดหลายคนมองว่าต้องรีบทำอะไรสักอย่างครับก่อนที่จีนจะกระโดดเข้ามาในวงการ อีกทั้งเมื่อ คืนวันที่ 19นะธนาคารที่เก่าแก่อันดับ 2 ของอิตาลีนะครับก็เปิดตัวผมอ่านไปแล้วคลิปเมื่อกี้ ตอนเมื่อกี้นะข่าวเมื่อกี้นี่เอง นะครับ ว่าเขาเปิดตัวนะแอปที่สามารถที่จะซื้อ Bitcoin ได้ นะครับก็จะทำให้ คนเข้าถึงเรื่องของ Bitcoin มากขึ้น ทั้งนี้ครับหากมีสาเหตุอื่นๆอีกนะเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวก็จะมีรายงานมารายงานให้ทราบในภายหลังนะครับก็ตอนนี้ครับราคา Bitcoin ก็อยู่ที่ประมาณ 60,613 ดอลลาร์นั่นแหละ เพิ่มขึ้นมาประมาณ 3.81% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับอ้างอิงข้อมูลจาก CoinMarketCap นะครับ คือมันกระโดดจริงนะ มันตกตั้งแต่เมื่อคืนลงมาแล้วพอมาเช้ามามันก็เด้งนะครับ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ถ้าจีนปลดล็อก เรื่องการแบนคริปโตจริงๆ เหมือนที่กับรัสเซียตอนนี้ก็เริ่มเปิดกว้างในเรื่องของเหมืองขุดบิตคอยน์ คุณผู้ชมครับ คุณไม่เห็น สัญญาณการเปลี่ยนแปลงของโลกจริงๆเหรอคุณไม่เห็นทิศทางที่มันกำลังไปอยู่ตอนนี้จริงๆเหรอ คุณไม่เห็นหรือว่าคุณปิดตาปิดหู ปิด ช่องทางการรับรู้ของคุณอยู่ ผมต้องย้ำนะครับ วันนี้เนี่ย2ซาโตชิเนี่ย2ซาโตชิเอ้ยใช่ป่าวะ500ซาโตชิ เท่ากับ10บาท นะครับ นั่นแปลว่า50ซาโตชิ มันก็เท่ากับ1บาท5ซาโตชิก็คือ10สตางค์ ใช่ไหม นั่นแปลว่า ถ้าวันนี้คุณซื้อได้ที่ราคาเนี้ย5ซาโตชิคือ10สตางค์ ถ้าวันหนึ่ง5ซาโตชิมันกลายเป็น10บาทผมว่าคุณอาจจะไม่กล้าซื้อแล้วก็ได้ หรือไม่มันอาจจะ เข้าไม่ถึง คือมันอาจจะไม่มีใครขายเหรียญให้คุณนะ นั่นคือประเด็นที่ผมจะพูดอาจจะมีแหละครับคนที่เขาอยากจะขายเพื่อเอาไปทำกำไรแต่ว่า คุณอย่าลืมว่าตอนนี้คนทั้งโลกมันไม่ได้แย่งกันมันมีแค่คนแค่ประมาณ 7-10% เท่านั้นแหละที่กำลัง แย่งกันซื้อ แต่ถ้าวันหนึ่งคนทั้งโลกนี้หันมาสนใจมันขณะที่ Bitcoin มันมีจำนวนจำกัดมาก แน่นอนครับ มันจะไม่มีคนซื้อหรือถ้ามีมันก็จะแพงมาก ถ้าวันที่5ซาโตชิมันเป็นหลักพันบาท วันนั้นคุณอาจจะแค่ได้แค่มองตาปิบๆครับแล้วก็ถามตัวเองว่า ทำไม ในอดีตฉันไม่ซื้อหรือทำไม พ่อแม่ของฉันไม่เคยซื้อไว้ให้ฉันเลย คุณจะโทษ ใครไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องของ วิสัยทัศน์เป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้นะครับ อันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองกัน นะวันนี้ไม่มีไม่เป็นไรวันหน้าไม่มีน้ำตาอาจเช็ดหัวเข่าได้ ก็เตือนเอาไว้เตือนสติเอาไว้ก็แล้วกัน ฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยครับบ้าไกลสุดเรื่องของ Bitcoin ครับทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับที่2ช่องทางนะครับ 1 คือ YouTube THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกเพราะทุกที่มีคนไทยและ2ครับใน Facebook Fanpage zacknowbody นะครับ2ช่องทางนี้ดูได้ทุกวันนะครับผม และมีคอนเทนต์อื่นอีกมากมายให้คุณมาดู ความรู้สาระแน่น ในช่องนี้ นะครับ ฝาก follow ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ Subscribe ทำได้ทุกอย่างที่คุณต้องการนะฮะจะกด Super Thanks ให้จะกดปุ่มจอย จะให้ดาวอะไรทำได้เลยครับตามช่องทางที่มันให้คุณทำได้ คุณสามารถให้แจมผมผ่านทางTrue Money ก็ได้นะครับง่ายๆหรือว่า QR code ตรงนี้ฮะ PromptPay นะครับ แล้วก็ยังมี Bitcoin Lightning Network นะครับสแกนได้เลยนะฮะใครที่ใช้ Wallet of Satoshi อยู่นะครับ ส่วนคนอยากเทรดคริปโตไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ไม่รู้จะใช้กระดานไหนดี ไม่รู้จะใช้ Exchange ไหนนั่นแหละนะ ไม่อยากใช้ Binance ไม่อยากใช้ Bitkub ผมแนะนำ Bybit นะ Bybit นะ QR code อยู่ตรงมุมจอนั้น สแกนได้เลยครับ สมัครได้เลยนะครับ หรือจะเลื่อนไปใต้คลิปก็จะมีลิงก์ให้ก็สมัครได้นะฮะคุณก็สามารถทดลองศึกษาการเทรดเองได้ใช้เงินแค่ 300 บาท 500 บาทก็ทำได้แล้วไม่ได้เสียอะไรมากมายเลยฮะมันคือการออมด้วยซ้ำไป ถ้าคุณเข้าใจนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้แล้ว ไม่มีคำว่าสายเกินไปครับที่จะเรียนรู้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้กันแล้วกันพรุ่งนี้เจอกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ